ปั๊มอนาคอนด้า 6 นิ้ว เพลา 6 เมตร ใช้มอเตอร์ brushless ใช้งานยนต์
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ๊โหดการเกษตร
ไป สตาร์ท มอเตอร์ brushless หนึ่งแรงเหมือนเดิมนะคะ แต่เพิ่มรอบให้จัดขึ้น แบตเตอรี่ 100 แอมป์ 2 ลูก แบตเจลนะคะ volume สตาร์ท นี่ค่ะ น้ำมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวน้ำมาเลย นี่นี่นี่มาดูปลายน้ำ ระยะสายรอบนี้แค่ 15 เมตรนะคะ สาย PE 15 เมตร ไหว ปล่อยน้ำให้ดู แรงสะใจค่ะ มอเตอร์ แค่หนึ่งแรง ก็แซงเครื่องยนต์ได้นะคะ แบตเจลสองลูกเท่านั้น ระยะสายสั้นๆนะคะ 20 เมตรได้ 30 เมตร EP แรกได้ค่ะ ระยะสูบไม่ไกลนะคะ ถ้าไกลกว่านี้ ทางที่ราบก็น่าจะได้ค่ะ ดูนะคะ ไม่ได้บีบสายแต่อย่างใดนะคะ นี่ค่ะ ก็ปั๊มสูบน้ำอนาคอนด้า 6 นิ้ว เพลา 6 เมตร ใช้มอเตอร์ brushless หนึ่งแรง ไหวนะคะ โอเค ใครสนใจติดต่อร้านเจ๊โหดการเกษตรค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของร้านเจ๊โหดการเกษตร ติดต่อเจ๊โหดได้ทั้งทางเพจและทางไลน์อย่าลืมกดแชร์นะคะ จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้เจ๊โหดได้คิดทำวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ มาให้ลูกค้าได้รับชมและติดตามกันค่ะ